โอเคครับครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่ะมากันอีกแล้วครับผมกับเกมวัวแดงวัวทองวัวนรกนะฮะก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมา มากันอีกแล้วเพื่อน เกมลูกหลัก <laughs> มีเกมนี้แหละ เออที่ทำให้แบบว่า ยิ้มได้หน่อยนะเพื่อนๆนะ อ่ะมาดูกันฮะโอ้โหเปิดมาก็ก้อนทองมาเลยเพื่อน นี่แค่เริ่มที่ bet สิบนะเพื่อนนะวันนี้ก็ ทุนไม่มาก ทุนไม่น้อย นะฮะ พอสวยพอสวยในรอบวันนี้นะ พอตัวสามสิบฮะไป ใครสาย fortune นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะก็จะมีเอ่อคลิปนะฮะลงให้ชมกันทุกวันนะครับนะ step ในการเดินง่ายๆนะครับผมก็อย่างที่บอกฮะว่าเออเทอร์โบไล่ auto ไป เพิ่ม bet ไปลด bet ไปแค่นี้เองฮะ นะสาย fortune นะครับนะ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายฮะลุ้นว่าวันนี้ดีหรือไม่ดีแค่นั้นพอฮะ ดูหน้าเกมว่าพอที่จะมาดีหรือเปล่านะฮะเหมือนวันนี้ก็เปิดมาแล้วโอ้โหเห็นก้อนทองมาแล้ว ก็น่าจะน่าจะพอไปได้อยู่พอไปได้อยู่นะก็ถือว่าไม่ขี้เหร่โอ้โห เพื่อนเอ้ย โอ้โหเพื่อนเอ้ย <laughs> อือหกร้อย bet สิบมาดีอยู่ bet สิบมาดีอยู่เพื่อน เดี๋ยวเราขอขยับต่อนะ ขอขยับต่อนะเออเราไปกันที่ bet สามสิบ bet สามสิบเริ่มกันที่ auto สิบอ่ะมาดูกันครับผมว่าก้อนทองจะลงให้หรือเปล่านะ ไล่ bet ไล่ auto ไปเรื่อยๆเพื่อน ช่วงนี้นะครับนะรู้สึกว่า สองสาม วันนี้มานะครับเกมค่อนข้างที่จะเข้าดีนะเข้าดีนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหอาทิตย์ที่แล้วนี่โอ้โหแบบห่วยแตกมาก <laughs> นะเทียบเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่าอาทิตย์นี้ค่อนข้างที่จะโอ้โหว้าวเลยว้าวเลยนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นเงินเหมือนหรือเปล่านะจากการวิเคราะห์มาเออเกือบทุกเกมเลยนะครับนะที่เข้าไปแบบว่าจิ้มจิ้มดู <laughs> จิ้มไปจิ้มมาก็ต้องมาจบเกมนี้นะบอกเลยว่าจิ้มจิ้มเกมไหนไม่ไม่สนุกเท่าเกมนี้นะ พี่เสือก็มันนะเออพี่หนูก็ใช้ได้นะฮะแต่ถามว่ารักเกมไหนรักเกมวัว อ่ะมามาต่อกันฮะ ดูแล้ว bet สามสิบนี่น่าน่าหวาดเสียวเว้ย โอ้โหเหมือนจะดูดเพื่อน เดี๋ยวต้องขอกลับไปย้ำที่ auto สิบนะ bet สามสิบ auto สิบเพื่อน โอ้โหก้อนทองมาเพื่อนสวย โดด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 ครับเพื่อนโดดมาจนได้ เอามาดูกันฮะ ให้สิบหรือเปล่าเพื่อน น่าจะไม่พลาดนะ น่าจะไม่ไม่พลาดนะไม่พลาดนะ auto สิบคืนนี้เพื่อน ใครอยู่วันนี้ auto สิบ ชัดเจนฮะ สามพันสามพัน สามพันเพื่อน สามพันเพื่อนหยุดก่อนฮะต่อเลยครับเพื่อนไม่ต้องห่วงฮะ มาดีแบบนี้ย้ำ auto สิบเพิ่ม bet เพื่อน แล้วแต่เทคนิคของใครนะเดินแบบไหนแบบนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคส่วนตัวนะอาจจะหมดก็ได้นะเพื่อนนะแต่ว่าเออมันก็น่าลุ้นอยู่ฮะถ้าเกิดว่าเกมมาดีแบบนี้นะครับนะเราเช็คแล้ว auto สิบมันค่อนข้างที่จะมาดีฮะเราก็อาจจะต้องสู้กับมันหน่อยนะ ว่าไงเพื่อนกูว่าแล้ว ว่าแล้วเพื่อนเอ้ย auto สิบชัดเจนนะ เพิ่ม bet auto สิบฮะ โอ้โหรอบนี้เอาเรื่อง รอบนี้เอาเรื่องฮะสำหรับ auto สิบ มาหรือเปล่าคูณสิบอ่ะมาลุ้นกันเพื่อนมาลุ้นกันนะฮะว่าคูณสิบลงหรือเปล่าโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาไหมมาไหมโอ้โหน่าเสียดายไม่ติดไม่ติด สุด อย่าบอกว่ามาแดงอีกแล้วนะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเพื่อน เรียบร้อยครับเพื่อน อีกห้าพันนะเอามาแล้วฮะอัวถองคึกขนองอีกแล้วเพื่อนหยุดก่อนนะไปที่ bet ร้อยเพื่อน bet ร้อยวัด auto สิบฮะ bet ร้อยวัด auto สิบฮะ อือก้อนทองมาหวานเจี๊ยบ สักหมื่นเพื่อน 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 ย้ำสิบ auto ไปก่อนนะ bet ร้อยนะ หยุดก็หยุดได้นะแต่ว่าขอไปต่อนะเพื่อนนะ โอ้โหนึกว่าจะมาอีกนึกว่าจะมาอีกไปต่อเพื่อน ไปต่อเพื่อน อือหือรู้เรื่องก้อนทองไม่มาแต่ว่าโอ้โห ตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่ ไปนิดไปนิดโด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 ด รู้เรื่องครับ auto สิบวันนี้แม่งเอ้ยเหมือน bug <laughs> เนี่ยเพื่อนๆนะไล่ auto ดูนะ auto ไหนใช่ฮะก็เพิ่ม bet แล้วก็ย้ำ auto นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มาก็เปลี่ยน auto นะไม่ใช่ว่าเออสี่ห้าไม้แล้วยังอยู่ auto เดิมนะ หมายถึงว่าไม้ซ้ำๆนะอาจจะต้องเพิ่ม bet ขยับ bet โอ้โหวันนี้ auto สิบมาเต็มรู้เรื่องครับเลิกเลยเพื่อน auto สิบรู้เรื่องฮะ bet ร้อยฮะเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับ auto สิบ bet หนึ่งร้อยนะครับนะเข้าเป็นที่เรียบร้อยซองแดงวันนี้นะโอ้โหมาอยู่ที่ auto สิบเพื่อน นะ โอ้โหถือว่าโชคดีมากเลยนะ ใครไม่ปังแต่ขอปังไว้ก่อนหนึ่งหมื่นเพื่อนเอ้ยหยุดเลยเพื่อน โอ้โห นี่ฮะ ข้อดีของการ อยู่ในเกมวัวทองมัน ลุ้นไม่ต้องเยอะ นะฮะลุ้นไม่เยอะ ไม่ต้องลุ้นวายไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายฮะลุ้นแค่ว่าแม่งมึงคูณสิบไม่คูณสิบ เพิ่มเบ็ดแล้วก็แตกหรือไม่แตกแค่นั้นเองฮะ เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบว่าโอ้โห มือหนักๆเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนพี่บางในมือหนักๆแบบเนี้ยชอบมากเลยนะมันเป็นเกมที่แบบ เออมันเร้าใจมัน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 บางทีมันก็ บางทีมันก็มันมีทั้งปังไม่ปังอ่ะนะก็ต้องก็ต้องทำใจกันไปแต่วันไหนที่ปังก็โอ้โหก็ยิ้มได้เช่นกันนะครับนะสำหรับเกมวัวทองนะเป็นเกมที่แบบทำโบนัสได้ดีนะฮะ โอเคผมใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำไม่ได้ตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมทิ้งไลค์ใต้คอมเมนต์นะครับ บ๊ายบายโอ้โหสุดยอดมากเลยเจ้าวัวทอง <laughs>